มาขึ้นอยู่กับคนใส่เลย
หน่อยมึงได้ยินไหมมันขึ้นอยู่กับคนใช้
ขวัญมันขวัญนกข้างให้
ถอดเสื้อเป็ดค่ะถอดเสื้อเป็ดเดี๋ยวสิลาบเป็ดกันค่ะ
ไปกันก็ในเกมเขาไม่ค่อยกิน
เมื่อกิน
แฟนหนูบ่กินแล้วก็กินแล้วกันเมียกิน
ถอดเสื้อเป็ดเขาเอิ้นถอดเสื้อเป็ด
แล้วบ่กิน
กินเยอะ
เดี๋ยวสลาบเป็ดกันค่ะ
กินข้างนอกเมื่อกิน
ลาบแบบบ้านนอกบ้านนอก
ลาบแบบบ้านนอกบ้านนอก
อันนี้พ่อแม่ลูกอ่อนค่ะ
อันป้า
พ่อแม่ลูกอ่อน พ่อแม่ม่านค่ะพ่อแม่ลูกอ่อนตอนนี้
เอาเหมือนเอลซ่าเหรอ เอลซ่าเนาะ
ไม่เกแล้วหรอกแล้ว
ค่ะสิกลับแล้วค่ะกลับมืออื่นนี่แหละมาเฮ็ดให้เราเฮ็ดกับเขาวให้กินส่งไทยอ่ะพ่อครัวใหญ่ว่าแต่มาทั้งไทยทั้งที
ยายคอนให้ใครทำวีซ่าให้
ชั้นล่างชื่ออะไรวะ
มึงมีเบอร์โทรไหม
เฮ็ดบ่ผ่านนี่นะ
แล้ววันนี้ยังไม่ได้ให้เหรอ
ให้แต่แพง
เท่าไหร่
เอ่อแปดพันจ่ายกับเขา แล้วก็ไปจ่ายที่
ฉันรู้แต่ว่าแม่ทำอ่ะทั้งไอ้นี่มึงฟังก่อน ฉันรู้แต่ว่าแม่ทำมันทุกอย่างเนาะทั้งประกันทั้งอย่างอ่ะ ตกหมื่นทั้งประกัน
ไปจ่ายค่าวีซ่าด้วยด้วยด้วยหรือเปล่า
ใช่ไหมเขาจ่ายให้
แล้วทุกอย่าง
ทุกอย่างอะเหมือนนึง
อืม
ก็โอนะ เพราะว่าค่านั้นก็ไปหลายพันแล้ว
แล้วว่าแล้วซื้อหน้าอย่างวะเขาก็ทำให้แม่
อยากได้เบอร์ยายดวงใจน่ะไม่น่าทิ้งเลยว่ะตอนที่ไปทำ
แต่ว่า
อยู่ชั้นอะไรนี่แหละแม่ฉันบอก
ที่ให้มาน่ะ อยู่ชั้นสิบเก้าเลย แล้วก็ขึ้นไปยื่นวีซ่าชั้นยี่สิบ
นั่นแหละแล้วว่าฉันนั่นแหละยายดวงใจที่ไหน
มันมีหลายบริษัทเนี่ย
แม่
จำไม่ได้สามสี่บริษัทเรียนตาม
แม่
เขาอยู่ชั้นสิบเก้า
จะแม่นมันอัน
แล้วเขาบอกเขาเอาแปดพัน
เอลซ่า
แล้วเราจะต้องไปจ่ายค่าวีซ่า
สวยจังเลยค่ะเนี่ยเอลซ่าผมจะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเอ็มจะถ่ายรูปแอน
เออว่ะ
โอเวอรอนมาให้พี่ว่า
แต่ถ้าเกิดว่า
ลูกพี่สิใส่ได้
ไม่เป็นไรไง
อ๋อไม่ได้
สามพันก็
winter อย่างดีของโปแลนด์เนี่ย
ถ้าจะเก็บมาให้ก็เก็บแต่เสื้อแบบนี้มาให้กางเกงก็ใส่ด้วยไม่ได้ ถ้าจะให้ก็คือได้แต่เสื้อ เพราะว่าลูกเธอมันใหญ่กว่าลูกพี่
ทำไมแพง
มอโอเวอรอนน่ะแม่ของหนาอย่างดี เดี๋ยว
เบอร์ยัง
เอาแล้วแม่ทำกับใคร
แม่แม่
มันของยี่ห้อโปแลนด์เอาพี่เลย เพราะว่ายี่ห้อนั้นมันจะทำใหญ่กว่าปกติ
เอาเข้ามา
เดี๋ยวเอ็มจะถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อ
ที่ใจใจอันขยะอะไรได้หนู
อ๋อ
ไปไปหอดกี่หาไปก็ตาหน่อย
มางามแท้
เขา
แต่แม่
สวยไหมชอบไหม
แม่ก็ แม่
ชอบไหมคะ
ไปพร้อม
แต่ว่ามันถูก
ทีนี้มาไปโรงเรียน
มีปัญหาน่ะ
มีมีหมอง
แต่ว่าลูกเจ้าของมันมีปัญญาที่
อ่า
นี่คือกัน
มีไม่ได้มีผมกับโวยไว้
ของตนัดเก่านะนะแม่
จ้า
ที่มันมาคุยกับเฮานะ
เขาบ่คุยนำ
เขาดูแลอย่างดีเลย
อืม
เขาก็บ่คุยนำเจ้า
คุยเขาก็เขาขึ้นลิฟต์เจอกัน นี่เรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อนี่ค่ะ การถอดเสื้อเป็ดจะเรียบร้อย
อันนี้ก็สิได้เอาต้ม
เออกระต้มก็บ่ทอดกรอบๆแต่พ่อ
ต้มต้มเลย
เออต้มเลยค่ะ
ต้มเราเอามาซอยใส่
เราไม่ทำก็ไม่เป็นไร
ต้มแล้วมาซอยใส่ลาบเป็ดเท่านี้ค่ะ
ว่าคุณนัดเอา
สุดยอด
ไม่แม่บอกว่า
เขาเอาคือกันเขาบอก
ลงหมอต้ม
แม่บอกว่า
แล้ววันนี้วีซ่าบอกแม่ จะมารับเอง บ่ต้องให้ผู้ใดรักให้ทั้งสิ้น เพราะว่าบ่ได้ไกลย่างไปรับเอาโลดในสถานี
เอาที
พี่ครับกุ๊กกำลังฟักเนื้อเป็ดนะคะ
ของแท้ได้ดิจี
เนี่ยของแท้ฟักตามจังหวะนะมวนมวน
ดูลูกค้าด้วยเนี่ยค่อยนั่งค่อยอยากกินลาบเป็ดเนี่ย
เนี่ยว่าเรื่องกัน
ลูกค้าลูกค้า ลูกค้าอันอันหัวแดงๆนี่มันตุ๊กตาด้วยค่ะ
พูดเรื่องรถเมล์แล้วเขากำลังไลฟ์สดอยู่
ได้แล้วเชี่ย
เมล่าทำอย่างนี้
ก็ได้ค่ะรถเมล์ พ่อแล้วก็ได้
กำลังเขียนว่าบริการรถเมล์อยู่ทั้งนั้น ถ้าหมอถ้าหมอนัดเด็กหน่อยเขามีรถเมล์ฟรีไปได้ว่าซั่นเด้
บ่ได้นะ
เราบ่ได้เราเลยเสียใจหลายทั้งคน ผัวพาไปตลอด
พ่อพ่อพ่อเศร้า
ไม่ได้เนาะ
ให้ให้แก
เอาไหนล่ะ
เวลาดู
ว่าอุกอังน้ำแต่ละ
โอ้กูสงสารไอ้นี่บ้านรถเมล์
ย่
มีพอ อะไรเขาให้โชว์นี้บอก
ก็ที่เขาบัตรรถเมล์เลยก็ไปยื่นเขาเลย
หรอ
ไปยื่นเขาคิดว่านะยายบอกตั้งแต่ข่อยมาอยู่สวีเดนสี่ปีข่อยบ่เคยขี่รถเมล์เลยเด้
หรอ
เอาลืมทั้งทั้งคุณเปิดนมอยู่ลืม
เอามันก็เป็น
ไม่ได้
พี่เก๋สักพักแล้วมันเป็นภาษาไทยความบอกเป็นภาษาสวีเดนมากกว่า
กล้าบอก
งานเลยภาษาสวีเดน
ภาษาไทย
จังหวะสับเป็ดเนาะ
เออคุณสามารถขึ้นรถประจำทางฟรี
จากวันไหนถึงวันบอกคำว่าฟรีน่ะออกหมด จากมือไหนหมดมือไหนหรือว่าตลอดชีวิตเหรอ
บ้า
เดี๋ยวไปหาหมอนั่นล่ะ
อะไรกู
นั่งรถเมล์ฟรี
นี่ไงตัวเหลืองๆเนี่ย
จดหมายเรียกตรวจไงนัดฟรีตรวจน่ะ
แล้วสุขภาพฟรีเนี่ย
ถ้าเป็นจะสร้างแผน
กินแล้วเอาลาบก้อยให้มันกินสู
มันจะมีหลับ
ผมตายเพราะเอาเลี้ยงแม่นมาเสียอีกคนนึงอยู่ว่าสั่น
เอาไป
แกเอาอีกล้อหน่อยเอาให้มันเสร็จ
หมูกรอบกันนะ
เพิ่งมีความคิดมาเมื่อคืนนี้ไม่เอาหรอกคิด
แม่เพิ่งมีความคิดมา
จะได้ให้พ่อใหญ่น้อยพ่อตัดตัดใหม่มาจากเมืองไทยมาผอมเฮ็ดอูอีกลักหนึ่ง
เอาไม้ไผ่เนาะแบบนี้เนาะ คิดอีกว่าอ้ามอ้ามอ้าม
เจ็บลูกเจ็บหลานเป็นตัวอะไรอย่างมันก็บา
รับที่นั่งบ่เป็นหยัง
อูอันนั้นน่ะนะ
บ่ยันเห็นนมนะเห็นนมป่ายันตื่น
บ้านเฮาบ้านบ้านนี้เขาใส่ บ้านเฮาเขาใส่อูสั้นสามหน่อยไหมแม่บ้านเขาค่อยอูสั้นสามหน่อยไหม
เนี่ยเขาใส่แต่ปากเขามา
เอาของตลอดเพราะว่าแม่เลี้ยงที่อยู่ฝั่งรถ
ต้องเอาเส้นเมามันออกความด้วยเป็ด
เออหน่อยเอง
เส้นเมาสิมันเป็นยังไงล่ะพ่อเส้นเมามัน
นี่
ไม่เดี๋ยวมัน
โอ้
ไม่
เดี๋ยวหน้ามันจะกาม
ไม่พูดถึงว่าเด็กมันจะใส่ตัวเองนะ
โบสา
เอาเส้นเมามันออกนะ เหี้ย
มาซื้อเองนาลาก็หมายเดียว
พากันเมาหมดเลย
ความหมายเดียวกัน
มันจะสาย ไม่ใส่หัวเอง
ปกตินี่สับเป็ดนี่ผมก็สับเป็ดเลยค่อย
ใครมีเห็ดดำขายไหมเนี่ย
ๆเพิ่นยังของว่าเป็นมือนี่หรอกผมได้กูครับ
เอาทั้งไหนเฮ็ดจากเต็มป้ายไว้อะ
ย้ำคนเก็บหลายๆก็บ่มาถามหาบัดย้ำคนบ่มีคนเก็บแล้วถาม
ไปบ้านเก็บในป่าเน่ะ
แต่
โอ้ยบวางเก็บในป่าเลยยาย
พ่อจะเอาไปบ้านกันเลยบ่ได้